ทุกคนรู้จัก Canva กันไหมคะ แล้วเคยใช้ Canva ทำอะไรกันบ้าง Canva นะคะ เป็นเครื่องมือออกแบบกราฟิกออนไลน์อย่างหนึ่งค่ะ ที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน เพราะเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้ง่ายและไม่ซับซ้อน เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ไม่ว่าคุณนั้นต้องการที่จะออกแบบโปสเตอร์ อินโฟกราฟิก โลโก้ หรือจะเป็น Presentation รวมถึงสื่อนำเสนอต่างๆ ก็สามารถใช้ Canva ในการออกแบบได้ค่ะ และ Canva นะคะยังทำได้มากกว่านั้นอีกค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า Canva นั้นเราจะใช้งานมันทำอะไรได้บ้าง มาเรียนรู้กันได้ที่คอร์สการใช้งาน Canva เบื้องต้น พบกับฟา ฟาติมานินเชื้อวงศ์ได้ที่ KLIX ดอท เค เอ็ม ไอ ที แอล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วมาเรียนกันเยอะๆนะคะ